วันนี้ลูกค้าสั่งตัดทรงอะไรก็ไม่รู้ ลูกค้าสั่งช่างใหญ่ตัดทรงอะไรครับเนี่ย
Dropcut ครับ
drop cut
ครับ
drop cut นี่ก็ ลูกค้าบอกว่า เขาไม่พูดมากนะเขาบอกเอา drop cut แล้วก็เอารูปให้ช่างใหญ่ดูนะช่างใหญ่ก็เห็นว่า จอนเนี่ย จอนด้านข้างเนี่ยก็คือจะแหลมนะ จุด center อยู่บริเวณกลางจอนเนี่ยแล้วก็บีบจอนซ้ายขวาให้มันแหลมไป นะครับแล้วก็ใช้กันขอบ trimmer กันขอบลงไปมีดโกนซ้ำลงมานะครับทรงนี้ไม่ได้เกรียนไม่ได้ขาวนะ นะครับเป็นแรงเงา นะครับแล้วก็ข้างบนก็ซอยนิดเดียว ข้างหน้าลูกค้าก็ มีความยาวมา สั้นแล้วแหละระดับคิ้วอ่ะช่างใหญ่ก็เลย ยกเซ layer ไปสับตัดไปปลายที่นึงก็สับฟันปลาให้ปลายมันบางนิดหนึ่งครับแต่ก็นะครับ จะเรียกเป็น รองทรง กลางนะครับ undercut ก็ได้ แต่สมัยใหม่นี้ก็ต้องเรียกอะไร drop cut แล้วก็จัดทรงผมจะใส่แว็กนิดนึง ให้มันเซอร์ๆหน่อย ดูให้เป็นธรรมชาติอะนะครับ คือผมลูกค้าตรง แต่เราทำให้มันยุ่งเหยิงให้มันดู มี volume ให้มัน โคนมันยกมันจะได้ไม่แฟบไม่แบน นะครับใช้ทอยนะครับ แล้วก็จอนใช้รองฟันเบอร์หนึ่งนะแล้วก็ขึ้นทรงด้วยหวี เก็บขอบเก็บเหลี่ยมด้วยหวีนะลงเป็นมีดโกนด้วยตีเส้นให้มันเห็นชัดเจนนะครับ นะครับ ลูกค้าตัดไปแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับชอบ
มันได้ตามความต้องการที่ลูกค้าสั่งไหม
ครับได้ครับ
ครับ ปกติตัดผมที่ไหนครับเนี่ย
ปกติผมอยู่ลาดพร้าวครับ
อ๋อครับหนุ่มลาดพร้าว มีแฟนหรือยังครับมีคนก็ฝากถามมา
ไม่มีครับ
<laughs> ก็ขอขอบคุณคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ตูนครับ
คุณตูนนะ ขอสเปคได้ไหม แสงสุดท้ายก็ได้
<laughs> ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะ โอเคก็ขอให้คุณตูนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะแล้วก็มีแฟนหน้าตาดีๆ
ครับ
ชอบผู้หญิงผู้ชาย
<laughs>
<laughs> จะได้อวยพรถูก ผู้หญิงนะ
ครับ
ก็ขอให้มีแฟนสวยๆนะครับ รวยๆแล้วก็ตามใจด้วย
ครับ
นะครับนะ จัดเซ็ตให้มันยุ่งเหยิงนะครับช่างใหญ่ไม่ได้อะไรแค่เป่าๆนะใช้ไดร์เป่าๆแห้งๆแล้วก็ใช้แว็กจัดทรงครับอยากจะแข็งก็ฉีดสเปรย์ซ้ำลงไป อยากจะให้มี volume ก็แค่ดัดดัดอ่อนๆนะแค่นี้เอง วันนี้ช่างใหญ่ลาไปก่อนชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะนำความรู้มาแบ่งปันให้นักเรียนช่าง เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมกัน นะครับนี่ก็เป็นลูกค้าจริงๆนะ ที่หน้าร้านกำเนิดซาลอนนะครับ อยากจะเรียนตัดผม อยากจะตัดผมกับช่างใหญ่ก็สำรองจองคิวมาได้ ช่องทางออนไลน์นะครับ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น Line แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ K A S E M อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย ช่างตัดผมคนเก่งไม่มี